เราเว้นเอาไว้เรานวดข้างๆตรงนี้เห็นไหมคะจะบริเวณกล้ามเนื้อ platysma หรือเป็นกล้ามเนื้อบริเวณแผงคอเราตรงนี้ นะคะแล้วก็ดันไปแบบนี้ก็คือเราจะลูดขึ้นลงอย่างนี้นะคะแล้วก็ดันไปข้างๆตรงบริเวณนี้อ่ะทำมือแบบนี้นะคะเบาๆกดลงเบาๆแบบเบามากแล้วดันขึ้น มาบริเวณใต้เหนียงแล้วก็ลูดไปอย่างนี้จนถึงบริเวณใต้เกือบใต้ติ่งหูนะคะก็คือตามแนวกระดูกกรามของเรา เบาๆ1 2 3กดน้ำหนักเบาๆเสมอกันทั้งขึ้นลง และ5ขึ้นมาบริเวณนี้แล้วดันไป1 2 3นี่เห็นไหมคะ4และ5 2เซตค่ะไป กดแล้วดันขึ้นไปแบบนี้ ไปมีปัญหาบริเวณคอที่แบบเหี่ยวมากแล้วก็ไม่ค่อยกระชับแล้วก็บริเวณนี้มีเหนียงเยอะก็อาจจะเพิ่มเซตไป3เซตให้ระวังนิดนึงนะบริเวณนี้นะห้ามกดแรงเด็ดขาดเบาๆเบาๆเบาๆเห็นไหมเบาๆแค่รู้สึกว่าเรากดลงไปสักนิดนึงแต่ไม่หนักมากแล้วก็ค่อยๆมากดหนักได้บริเวณนี้นิดนึง อย่างนี้นะคะ นี่บริ